สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาพี่น้อง เอฟ ซี มาดูวิธีการทำสนับแข้งนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับที่เคยตัดหญ้าแล้วอาจจะประสบปัญหานะครับก้อนหินกระเด็นใส่หน้าแข้งนะครับทำให้เราหน้าแข้งปูดบวมนะครับซึ่งผมเองนี่โดนหินกระเด็นใส่หน้าแข้งบ่อยมากๆเลยนะครับวันนี้นะครับพอดีผมมีเศษท่อ พี วี ซี นะครับ ท่อ พี วี ซี ขนาดสี่นิ้วนะครับที่ผมตัดเอาไปทำรางอาหาร ใส่ใส่อาหารไก่นะครับ วันนี้มันมีเศษนะครับผมก็เลยจะมาทดลองทำสนับหน้าแข้งนะครับ ความยาวก็อยู่ที่เรากำหนดเองเลยนะครับมันขึ้นอยู่กับ บางคนสูงบางคนต่ำนะครับหน้าแข้งของเราอาจจะสูงต่ำยาวสั้นมาเท่ากันนะครับดังนั้นนะครับขนาดก็อยู่ที่เรากำหนดเองเลยนะครับเพราะว่าขนาดหน้าแข้งของเรานั้น ความสูงความต่ำนั้นบ่เท่ากันนะครับ และตอนนี้นะครับผมก็ได้ตัดเศษท่อ พี วี ซี ออกมาเป็นสองชิ้นขนาดเท่าๆกันแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อมานะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาดินสอมา mark นะครับ mark เพื่อที่จะเจาะรูหรือว่าบากเป็นรูเพื่อที่จะเอาสายรัดมาเย็บติดอีกทีหนึ่งนะครับ พอเราเอาดินสอนะครับมา mark เพื่อที่จะเจาะรูเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเอาหินเจียนะครับมาตัดเอาเลยนะครับตัดบากลงไปเป็นร่องเลยนะครับ พอเอาหินเจียมาบากเป็นร่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาผมก็จะลองเอาสายรัดนะครับมาลองสวมใส่ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับแต่สายรัดมันเป็นสายรัดเก่านะครับเนาะมันอาจจะเปื่อยนะครับแต่การทำก็จะทำไปออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเอาสายรัดมาใส่แบบนี้นะครับ และเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเนาะหลังจากที่ผมได้เอาสายรัดนะครับ มาลองสวมใส่ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูกันแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะเอาใบขัดกระดาษทรายนะครับเนาะเอามาใส่หินเจียนะครับ เพื่อที่จะไปบากบริเวณปลายด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะครับ เราเลือกเอาเลยครับ คือเราเอาใบขัดกระดาษทรายนะครับ ใส่หินเจียมาขัดแต่งให้เป็นรูปโค้งนะครับ เวลาที่เรานำไปสวมใส่มันจะได้เข้ารูปกับข้อเท้าหรือว่าหลังเท้าของเรานะครับ และพอเราเอากระดาษทรายนะครับ มาขัดแต่งเป็นรูปโค้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเนาะผมจะเอาไปลนไฟบริเวณที่เราทำรูปโค้งๆนะครับ เอาไปลนไฟแล้วบีบเข้าหากันนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันเข้ารูปกับข้อข้อแข้งหรือว่าข้อเท้าของเรานะครับ ให้มันเข้ารูปเวลาที่เราเอาไปใส่นะครับ และตอนนี้นะครับหลังจากที่ผมได้เอาใบขัดกระดาษทรายมาขัดแต่งเป็นรูปโค้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้นำเอาไปลนไฟแล้วก็บีบปลายเข้าหากันนิดนึงนะครับ เวลาที่เราเอาไปสวมใส่นะครับ มันจะเข้ารูปกับข้อเท้าของเราพอดีนะครับเนาะ และพอมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็จะหาเอาสายรัดนะครับ มาเย็บติดกับสนับหน้าแข้งอีกทีนึงนะครับ หรือว่าท่อ พี วี ซี นะครับเนาะที่ตัดมาเป็นสนับแข้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะตัดเอาเฉพาะสายรัดนะครับ มาเย็บติดกับตะขอนะครับ หลังจากนั้นก็ไปเย็บติดกับสนับหน้าแข้งอีกทีนึงนะครับ ครับและตอนนี้นะครับผมก็ได้เอาสายรัดนะครับ มาเย็บติดกับสนับหน้าแข้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนการเย็บนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูกันนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะช้านิดนึงตอนเย็บนะครับ และเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเนาะผมจะมาลองสวมใส่ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูกันครับ เดี๋ยวติดตามดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ พอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ หลังจากที่ผมได้เย็บใส่รัดติดเข้ากับสนับหน้าแข้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะมาทดลองสวมใส่ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ การนำเศษท่อ พี วี ซี มาทำเป็นสนับหน้าแข้งแบบนี้ครับ อ่า คือผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับ เพราะว่าวัสดุที่ผมนำเอามาทำเป็นสนับแข้งนะครับ มันเป็นเศษท่อ พี วี ซี นะครับเนาะ ซึ่งมันไม่ใช่พลาสติกเหนียวนะครับ เวลาที่โดนก้อนหินมันอาจจะแตกหักได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งผมเองผมก็ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าท่อ พี วี ซี นะครับ มันจะมีความกรอบนะครับ มันจะเปราะหักแตกง่ายนะครับ มันจะบ่เหมือนพวกแกลลอนน้ำมันนะครับ แต่ที่ผมทำขึ้นมาก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับ หากพี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนนะครับ ที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ อาอยากจะทดลองทำไว้ใช้งานเองนะครับ ก็ลองสามารถไปหาวัสดุอุปกรณ์นำไปพลิกแพลงดัดแปลงได้เลยนะครับครับ หลังจากที่ผมได้นำเอาสนับแข้งนะครับ ที่ทำมาจากเศษวัสดุท่อ พี วี ซี นะครับ มาประยุกต์ดัดแปลงเป็นสนับแข้งนะครับ แล้วนำมาลองสวมใส่ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูกันแล้ว ก็จะได้ออกมาเป็นรูปลักษณะแบบนี้เลยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนนะครับ ที่มีวัสดุและอุปกรณ์นะครับ ก็สามารถนำไปประยุกต์พลิกแพลงดัดแปลงได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ